แกเป็นดีเจเลย
อ่ะดีเจดีเจดีเจโอ้โอ้ ดีเจ เราเทสอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวยาวไปวัยรุ่นนี่ยาวไป
Good, good.
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอ้าวยาวไปยาวไปเฮ้ยยาวไปโอ้จะเฮ้ยเฮ้ย
W W.
อ้าวจะยังไงยังไง ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว
เฮ้ยโก้
เป็นโซเฟอร์เรา ได้โอ้โห
Don't worry, don't worry.
อ๋อยังไงวัยรุ่นอ๋อยาวไป
กว่าจะไปถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาก
เออเมื่อไหร่
จริงไหมไอ้ว่า
แกกินไปแล้วจ้า
อ้าวยาวไปยาวไปโซเฟอร์ยาวไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบอ่ะ เต้นยังไงเหรอ
เฮ้ย ไฟลวก โอ้นะคะเรียนราท่าทางนะคะโอ้โหใช้ได้เลยนะคะคืนนี้จัดไปค่ะจัดไป
เป็นดีเจต้องมีแบบ MC อะไรนะ MC อะเหรอ
เออใช่ ครับอ้าว ไฟแดงก็เยอะเหลือเกิน
ไปได้เยอะกันไม่ถึงเนี่ย
เยอะเยอะเออ
โอ๊ย เหนื่อยแล้ว
ไฟแดงแบบทุกคันยัง ลองไม่เป็น
5 ที
เออพัน
เอ้าเยอะไปอีกกี่ทีถึงวะกี่ทีถึงวะ
พอแล้วไหม5 นาที
5 ทีอ่ะ5 ทียาวไป5 ทียาวไป เหนื่อยอ่ะ เยอะ
เออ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 
เอ้าเฮ้ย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 อ้าว รถด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องใจอันนี้คือไทยแลนด์ วันนี้ตัวจีนเราก็ออกแนวบ้าๆบอๆกันนิดนึงนะคะว่าสาวๆวัยรุ่นเรา
ชอบอ่ะ
อ้าว สุดท้ายแล้วก็สุดท้ายอีก5 นาทีถึงงานสุดท้ายแล้วก็ติด
ไปไม่นี่ไปไม่นี่
อันนี้ดีเจรถถังหรือเปล่า อีกนิดเดียวนะคะอดใจรออีกนิดเดียวนะคะทุกคนเราใกล้จะถึงจุดสุดยอดแล้วนะคะใกล้ถึงแล้ว
พวกนี้ต้องสรรหาเนาะ
เอาเชอะ เฮ้ย เด็ก 是你的喜欢。
เนี่ยได้แต่คำเนี้ย
เฮ้ย
แรงแยะ
เลี้ยวแล้วนะคะเลี้ยวเราใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคนเอ้าเฮ้ยสะโอ้สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเอ้าช่วงสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้สุดท้ายแล้วจริงๆ
จริงนะเต้นอ่ะ
โอ้โห ฮัลโหล โอ้โหสุดยอดเลยนะสวัสดีทุกคนนะคะซ้ายและขวาด้านหน้าด้านหลังนะคะสวัสดีค่ะ โอ้บรรยากาศชิลมากนะคะโอ้โหฝนก็ตกลมก็เย็น ตำรวจจะจับกูไหมเนี่ย นะคะถึงแล้วนะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ฮิสะ จุก โอ้ย กูสาวผู้ชายด้วยไหม ตามเรามา อ๋อโอเค
ไป ถึงแล้วไป
ถึงแล้ว
ฮัลโหลบ๊ายบาย
รอก่อน
ยัง ยังไม่ถึงโอ้ยจะลงแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะนี่ฮาวนี่ฮาวอุ้ยหมอกันเต็มเลยนะ กูอาย อุ้ยพอเลย
โอ้ยบอกนะ
โอ้โห ตรงนี้
เนี่ยแพ้ปิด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 ไปแล้วไอ้
โอเคโอเคโอเค
โอเค
โอเค